ก่อนที่จะไปดูของฟรีชิ้นนี้กันนะคะ บอกเลยว่าทำแค่1นาทีนะคะ ก็ได้ของฟรีชิ้นนี้แล้ว ใครที่ได้แล้วจากการที่ดูคลิปของพี่แป้งชม คอมเมนต์ด้วยนะคะว่าได้แล้วค่ะ ได้แล้วครับ ได้แล้วเร็วมากอะไรแบบนี้ด้วยนะเพราะมาอวดกันว่าใครที่ได้และคลิปนี้นะคะที่มันพิเศษสุดๆนั่นก็คือของฟรีชิ้นนี้เนี่ยไม่จำกัดจำนวนน้องๆคนไหนที่มาเห็นตอนเช้าก็ไม่เป็นไรนะคะ
ได้แล้ว ค่ะ
ของฟรีชิ้นนี้ยังรับได้อยู่นั่นเองซึ่งบอกเลยว่านานๆทีจะมีของฟรีแบบไม่จำกัดจำนวนมาให้น้องๆรับนะคะก็คือมงกุฎดอกไม้นั่นเองค่ะซึ่งบอกเลยผู้ชายก็ใส่ได้นะคะน้องๆมีไว้ก่อนสะสมไว้ก่อนเพราะมันคือของ
นั่น
rare ที่มาจาก Roblox จริงๆซึ่งก่อนหน้านี้
จริง
Roblox แทบจะไม่ทำของฟรีแบบไม่จำกัดจำนวนมาเลยฉะนั้นน้องๆควรที่จะมีเก็บไว้บอกเลยว่า1นาทีก็ได้ของฟรีชิ้นนี้แล้วนะคะเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกันว่าทำยังไง ซึ่งจริงๆแล้วของฟรีใน map นี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ ซึ่งวันนี้พี่แป้งชมเนี่ยจะให้น้องเนี่ยรับชิ้นนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าชิ้นนี้เนี่ยสามารถกดรับได้เลยนะคะ มันง่ายหน่อย ส่วนอีก2ชิ้นเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ 5 นาทีหรือ 15 นาทีนะคะ ในการได้ของซึ่งแป้งชมขอไปดูวิธีการเล่นก่อนนะคะน้องๆว่ามันต้องทำยังไงบ้าง
ของ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะพี่แป้งชมนะคะจะมาลงคลิปให้กับน้องๆค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องพี่แป้งชมกดด้วยนะคะ
ค่ะ
ของฟรีเนี่ยให้น้องเดินมาตรงที่คำว่า free item ได้เลยนะคะน้องๆตรงนี้นะคะจากนั้นจะขึ้น buy item มาน้องกดสู่ Robux รับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะ ใครได้แล้วคอมเมนต์บอกหน่อย